สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ TFR ตอนเดียวมานำเสนอครับ ดูสภาพภายนอกก่อนครับ รถเขาใช้งานปกติครับ ขายตามสภาพครับคันนี้ ตัวถังไม่ผุครับ ข้างหน้ามีรอยบุบนิดหน่อย แต่ไม่ผุนะครับ ดูภายในครับ นี่กระจกหูช้างนะรุ่นรุ่น รุ่นไม้ไม้เรือนไม้ตัวเดียว ครับ สตาร์ทรถได้หน่อยครับ คันนี้แอร์ติดนะครับคันนี้แอร์ยังเดินปกติครับ ยังติดโอเคครับ ถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ หก สี่ หก ห้า เก้า ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ